มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
ฟองสบู่กลมๆใสๆที่ลอยอยู่ในอากาศ เกิดจากการที่เราผสมน้ำกับสารทำให้เกิดฟอง เช่นในสบู่ น้ำยาล้างจาน ยาสระผม เมื่อสบู่ผสมเข้ากับน้ำ จะทำให้แรงตึงผิวของน้ำหมดพลังลง และเกิดความเหนียวยืดหยุ่น พอเราเป่าอากาศเข้าไป ชั้นฟิล์มบางๆของน้ำสบู่ ก็จะค่อยๆขยายขึ้น และห่อหุ้มอากาศไว้ข้างใน ทำให้ฟองสบู่ลอยอยู่ในอากาศได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน โอ้โอฟองสบู่ก็จะแตก เพราะน้ำที่อยู่ในระหว่างชั้นฟิล์มของฟองสบู่ระเหยออกไป ก็เลยทำให้ฟองสบู่แตกออกนั่นเอง
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งมาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งมาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่ง